ที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับสู่ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวันกับกรุณาชาเจริญค่ะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระเจ้าพระบิดาเราขอฝากเวลานี้ไว้กับพระองค์ โปรดประทานความเข้าใจ และตรัสกับข้าพระองค์เป็นการส่วนตัวว่าสิ่งใดพระองค์ปรารถนาที่จะให้ข้าพระองค์ได้รับรู้และเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระองค์ อธิษฐานในนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ค่ะพี่น้องคะพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ที่เราจะดูด้วยกันนะคะ อยู่ในพระธรรม1พงศาวดาร บทที่ 22 ข้อที่ 11 12 แล้วก็ 13 ค่ะ นี่แน่ลูกของข้าเอ๋ย ขอพระยาเวห์สถิตอยู่กับเจ้า และขอให้เจ้ามีความสำเร็จ สร้างพระวิหารของพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าตามพระดำรัสเกี่ยวกับเจ้า ขอเพียงพระยาเวห์ประทานให้เจ้ามีความเฉลียวฉลาด และความเข้าใจ และทรงให้เจ้าปกครองอิสราเอล เพื่อให้เจ้ารักษาธรรมบัญญัติของพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า แล้วเจ้าจะประสบความสำเร็จ ถ้าเจ้าระมัดระวังที่จะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์และกฎหมาย ซึ่งพระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสเกี่ยวกับอิสราเอล จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่ากลัวและอย่าหวาดหวั่นเลย ค่ะพี่น้องคะ ในสังคมเราทุกวันนี้พี่น้องเรามีความรู้สึกว่าโลกเราหมุนเร็ว บ้างไหมคะ หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นมากมายในช่วงปี2ปีที่ผ่านมา โควิดยังไม่ทันจะ จบดียังไม่ทันจะหายดี เอาแล้วรัสเซียยูเครนมีปัญหากัน น้ำมันก็แพงขึ้นมาเป็น2เท่า นะเรื่องของคุณแตงโมยังไม่ทันจะ ส่างไปยังไม่รู้ว่าใครถูกใครผิดหรือว่าความยุติธรรมอยู่ตรงไหน วิลสมิธก็โผล่ขึ้นมา มีกระแสดราม่าใหม่ เราฟังข้อมูลข่าวสารเหล่านี้เราก็รู้สึกว่าเราจะอยู่ข้างไหนดี จะอยู่ข้างรัสเซียจะอยู่ข้างยูเครน หรือเราจะอยู่ข้างทนายหรือเราจะอยู่ข้างไหน นะคะ ข้อมูลข่าวสารมากมายเต็มไปหมดในทุกวันนี้ ทั้ง เรื่องจริงเรื่องไม่จริง สิ่งที่ถูกสิ่งที่ไม่ถูก ไม่เว้นแต่เรื่องของฝ่ายจิตวิญญาณก็เช่นเดียวกันค่ะพี่น้อง มีพี่น้องท่านหนึ่งนะคะ เพิ่งรับเชื่อใหม่ในช่วงแพนเดมิกนี้ พี่น้องหลายหลายท่านก็ ตื่นเต้นเป็นห่วงเป็นใยนะคะ ก็พาพี่น้องไปเข้ากลุ่มคริสตจักรออนไลน์นะ 3-4 แห่งนะ เข้ากลุ่มอธิษฐานอีก 3-4 กลุ่ม กลุ่มเรียนพระคัมภีร์อีกมากมายนะ จนพี่น้องท่านนี้มีความรู้สึกว่า เขารู้สึกสับสนแล้วก็จับทิศจับทางไม่ถูกเลยว่าตกลงแล้วเนี่ย เขาควรที่จะเริ่มต้นตรงไหน ค่ะพี่น้องคะถ้าเราอยู่ในภาวะอย่างนี้นะคะว่าเอ๊ะ อะไรดีอะไรไม่ดีอะไรเป็นสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม สำหรับชีวิตของเรากันแน่นะบางทีเราอาจจะต้องมา นั่งหยุดคิดนะคะแล้วก็เรียบเรียงความสำคัญในชีวิตของเราใหม่อีกสักครั้งหนึ่ง แล้วก็ดูว่าอะไรเป็น first priority เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดจัดลำดับ ความสำคัญให้กับสิ่งที่เรา รับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นการงานของครอบครัวในเรื่องของครอบครัวหรือว่าเป็นเรื่องของ งานในที่ทำงาน หรือเราควรจะสนใจเรื่องของสังคมภายนอกเรื่องของยูเครนเรื่องของ ความยุติธรรมของคุณแตงโมอะไรกันแน่ที่เราควรที่จะให้ความสำคัญ พี่น้องคะบางทีเนี่ย ถ้าหากว่าเรายังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาในครอบครัวของเราได้เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเอาปัญหา ข้างนอกนะเข้ามาในครอบครัว เรามาดูกันค่ะว่าพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้เนี่ย จะให้ข้อคิดอะไรกับเราได้บ้าง ในพระธรรมหนึ่งทรงพงศาวดารนะคะที่เราได้อ่านไป กษัตริย์ดาวิดได้หนุนใจลูกชายของตนเองค่ะคือกษัตริย์โซโลมอนว่า ให้เขานั้นสร้างวิหารของพระเจ้า และสิ่งที่กษัตริย์ดาวิดได้พูดกับ โซโลมอนลูกชายก็คือว่าขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเจ้าคริสตจักรของเราในทุกวันนี้หรือแม้แต่ชีวิตคริสเตียนของเราเองหลายหลายครั้งเราใช้ความสามารถ สติปัญญา ของมนุษย์ แท้จริงแล้วมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกการงานควรจะมีพระเจ้าอยู่ในการงานเหล่านั้น เพราะการงานใดที่พระเจ้าไม่ได้อยู่ด้วย การงานเหล่านั้นก็ไร้ประโยชน์ พี่น้องแล้วเราเองนั้นจะรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าได้อย่างไรว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยกับสิ่งที่เราทำสิ่งแรกสำรวจชีวิตของเราว่าเราเองนั้นมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนเราอ่านพระคัมภีร์เราอธิษฐานประจำอย่างสม่ำเสมอ และเรานมัสการพระเจ้าในทุกๆอาทิตย์หรือไม่ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะพี่น้องก็จะเป็นการสร้างวินัยให้กับเราในการที่จะเติบโตกับพระเจ้า เมื่อเราติดสนิทและเติบโตกับพระเจ้าเราจะมีความเข้าใจ เราจะมีสติปัญญา ในตอนท้ายของข้อที่ 13 นะคะ ได้บอกว่าเจ้าจะประสบความสำเร็จถ้าเจ้าระมัดระวังที่จะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์และกฎหมาย ประโยคนี้เนี่ย กรุณารู้สึกว่ามีความสำคัญมากทีเดียว หลายๆครั้งเราเองนั้นไม่ชอบที่จะอยู่ในกฎเกณฑ์ นะคะ เราไปที่ไหนตรงไหนมีกฎเกณฑ์เราก็มีความรู้สึกว่า ไม่อยากที่อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ แต่แท้จริงแล้วกฎเกณฑ์นั้นทำให้เราเองนั้นมีระเบียบวินัยทำให้ ในพระคำพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้บอกว่า จงระมัดระวังที่จะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ ซึ่ง พระเจ้าได้ทรงบัญชาไว้ แล้วท่านจะประสบความสำเร็จ พี่น้องคะ อาจจะไม่เพียงพอที่เราเองนั้นจะรู้ว่าพระเจ้าต้องการให้เรา ทำอะไร แต่ว่าสิ่งสำคัญ เรารู้ว่าพระเจ้าต้องการให้เราทำอย่างไร ขอพระเจ้าประทานสติปัญญาและความเข้าใจให้กับพี่น้องนะคะ ในการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ ที่พระเจ้าได้มอบหมายไว้ เพื่อที่เราเองนั้นจะดำเนินในทางของพระเจ้าอย่าง ถูกหลักถูกต้องถูกวิธี ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ พระเจ้าพระบิดา ข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงเมตตาที่ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้น จะสามารถจัดลำดับความสำคัญ ในชีวิตที่ข้าพระองค์เองนั้นจะมีสติปัญญาและสัมผัสถึงการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้า ข้าพระองค์อธิษฐานในนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ครับพี่น้องคะ ได้รับสิ่งใดอย่าลืมเขียนคอมเมนต์เข้ามานะคะ แบ่งปันพระพรซึ่งกันและกัน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ